สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่องไอซ์ซากุระกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์จะพาทุกคนไปดู จัดอันดับยูทูบเบอร์นั่นเอง แล้ววันนี้ไอซ์จะพาทุกคนไปดูพี่แป้งกับพี่กิตด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่ไอซ์เข้าไปดูอะไรไปเลื่อนหาแล้วไม่มีใครเลยนอกจากพี่แป้งกับพี่กิต แล้วกดมาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้ สำหรับใครที่ ไม่มี สำหรับใครที่ ไม่มีไอตรงนี้นะคะ เนี่ย ไม่มีไอตรงนี้ ให้เข้าตรงนี้แทนค่ะ ที่ไอวงกลมไว้เลย ตรงนี้นะคะ นี่ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยค่ะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามานะคะ ก็ให้เรา พิมพ์นี่เลยค่ะ จัดอันดับยูทูบเบอร์พิมพ์ไปเลยเนาะ นี่ค่ะ พิมพ์เลยค่ะว่า จัด อันดับ ยู ทูบเบอร์ กดค้นหาเลยค่ะ แล้วพอทุกคนเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาแบบพวกนี้นะคะ พอเป็นหน้าตาแบบตรงนี้ ให้เรากดมาตรงนี้ค่ะ กดมาตรงที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลย กดไปเลย กด แล้วทุกคนรู้ไหมคะ ว่าอันดับแรกอะคนที่เป็นอันดับแรกก็คือ พี่แป้งซีบิงนั่นเอง พี่แป้งซีบิงเป็น มีผู้ติดตามเป็นและมีผู้ติดตามน้อยมากแล้วอยู่อันดับที่2ตอนนี้เขาอยู่อันดับ1แล้วค่ะ ว่าแต่อันนี้คืออะไรเอ่ย หา ไอ้สงสัยเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านี่คือพี่ นี่ค่ะพี่แป้งซีบิง ผู้ติดตามท่านนี่คือผู้ติดตามส่วนนี้คือพี่แป้งค่ะ พี่แป้งอยู่อันดับที่อันดับที่ให้ดูจากตรงนี้นะคะอันดับ นี่มันจะมีบอกอยู่ตรงนี่มันจะมีบอกอยู่นะคะตรงนี้พี่แป้งอยู่อันดับที่1ค่ะ ส่วนพี่ไม้ไอ้บอกได้คำเดียวว่าพี่กิตอะอยู่อันดับหลักร้อยค่ะ ใกล้เคียงกับ2บอกได้คำเดียวว่าใกล้เคียงกับ2ทุกคนก็น่าจะคิดว่า ประมาณ300ใช่ไหมทุกคนจะคิดว่า300ไหมก็200ใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็คือเราเดี๋ยวเลื่อนไปค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ทุกคนก็ต้องสงสัยว่า อ้าวทำไมล่ะทำไม อยู่แค่ตรงนี้ อย่าบอกว่าพี่กิตพี่เอ้ยพี่กิตอยู่ตรงนี้ ทุกคนพร้อมไหมคะ อยากจะดูแล้วหรือยังถ้าอยากดูแล้ว1นับ1ถึง3ได้ให้ทุกคน จับตามองอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างล่างนี้ได้เลย2 3ไปค่ะ ปิ้งปอง พี่กิตนั่นเองนี่ค่ะ นี่คือผู้ติดตามของพี่กิต นี่พี่กิตตัวจริงๆเสียงจริงดูนี่ค่ะ พี่กิตอยู่อันดับที่300นะคะ เห็นไหมคะเอ่ยที่ลูกศรชี้ไว้ นี่ อันก็ต้องขอฝากอย่าลืมไปติดตามพวกเขากันด้วยนะคะ และถ้าเกิดใครอยากให้ไอมาพามาดูยูทูบเบอร์ คนไหนอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย